เอ่อสวัสดีครับโนสนโนแคร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครูน้องชายเมื่อวานฟอร์
ครับผม เป็นไงครับครับพี่
เขาเรียกว่าฟอร์มผลงานสุดยอดเลยครับผมน้องชายเมื่อวานเอาให้จัดเลยเนาะ
ฟ้าเปิดนิดนึงครับเมื่อวาน
เมื่อวาน โอ้โหโอเคครับผมวันนี้รู้สึกไงบ้างครับเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้ววันนี้ฮะ แล้วชนะก็บอกแล้วถ้าชนะแบบนี้กำเงินห้าหมื่นบาทเลยน้องชายขิงก่อนแข่งนิดนึงดีกว่าครับโนสนโนแคร์มาครับจัดมาวันนี้เจอไรลักษณ์ครับผม
ลองมองบนฟ้าดูดิครับผมว่าวันนี้ ฟ้าเปิด
เปิดทางให้พวกเองแล้วเหรอน้องชายอันนี้
ให้เขาครับ
อ้าวคืออะไรครับโนสน
<laughs> หยอกหยอกครับหยอกครับก็ดูดูใน
ดูในเกมเนาะน้องชายโอเคครับผมโอเคมั่นใจแล้วน้องชายไหวนะโอเคครับขอบคุณครับโนสนโนแคร์ครับผม
แข่งดีกว่าครับใช่ใช่ครับผม ครับผม ไหวไหวครับไหว ครับผม
ครับ สวัสดีครับไรลักษณ์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้คิดรู้สึกไงบ้างครับเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วชนะแมตช์นี้กำเงินรางวัลห้าหมื่นบาทเลยครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกนะไรลักษณ์วันนี้พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับพร้อมครับตื่นเต้นมากเลยครับคุณโกะตอนนี้ตัวสั่น
อันนี้มีขิงก่อนแข่งนิดนึงมีไหมฮะหรือว่าไงครับ
วันนี้ไม่มีขิงครับวันนี้ เต็มที่เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อวานครับ
ต้องบอกว่าต้องบอกทุกทีมทุกทีมที่เข้ามาที่เขาแข่งกันหมดถูกไหมรอบสี่ทีมถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับประมาทไม่ได้เลยครับประมาทไม่ได้
โอเคครับผมยังไงก็สู้ๆนะครับไรลักษณ์ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงเดี๋ยวถามว่าเอียงกันอีกคุณผู้ชมก็รอรับชมในเกมเลยครับระหว่างไรลักษณ์และโนสนโนแคร์ครับคุณผู้ชมฮะ มาครับผมไลท์ทางฝั่งไลลักษณ์ครับผมนำทัพมาวันนี้นะครับฉลามครับผมอีลิกครับบังลอนฟอสวันครับผมนนนี่ไนโตรครับไมกี้เลสครับผมชูยะลูนดุกครับผมปฏิหารบีโบสชาลีคิโตเฟอร์แล้วก็ฟิลลอยครับผมว้าวฮะโนสนโนแคร์เป็นใครยังไงบ้างครับ
ครับผมยังเป็นคนเดิมครับ ลูกเต๋าลิกซ์ไทย ไพเอ็กลินเดีย
ไผ่ไผ่เอ็กลินลินเดียอ่า
อ่าล็อกลีครับผมไวกอนชิซุยครับผมแร็กวาเลน ซับ ซับเหรอฮะซับ
คราวนี้เป็นซับซับสลัก
ซับสลักอ่า
ซับอ่าซับสลักเออ
พิก้านะโอเจครับผมหม้อแกงสอนชัยแล้วก็
อุ๊ยว้าว
ไวส์ครับผมว่าไงฮะ
โอ้โหพิก้าเมื่อวานจำได้ไหม
ลั่นสุดๆ
ไม้ปฏิหารลั่นสุดๆต้องมารอดูครับวันนี้ว่าจะมีปฏิหารจากทางฝั่งของพิก้าให้เห็นไหมผู้ชมฮะไม่เป็นการเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผู้ชมไปรับชมในเกมการแข่งขันเลยดีกว่าครับไปครับมาดีกว่าไปเลยลุย
ครับผม
รักใครชอบใครนะพิมพ์เชียร์ได้นะครับแต่ว่ารบกวนไม่ไม่ลำกันนะผู้ชมนะถึงบอกว่าให้เป็นหน้าตาดีๆของทางรายการ ALLSTARARENA ผู้ชมเนาะครับผมเนาะรักโนสนโนแคร์พิมพ์ เอ็น เอส เอ็น ซี รักไรรักพิมพ์ อาร์ อาร์ ผู้ชมครับเนาะมาครับก็รับชมครับ
ครับ
No Clip Enable ครับทางฝั่งซ้ายมือครับเป็นทางฝั่งของไรลักสีแดงครับทางฝั่งขวามือเป็นทางโนสนโนแคร์สีน้ำเงินนะผู้ชมฮะ ก็ อย่างที่บอกครับว่าสามใครครบสาม win ก่อนหรือว่าสามราวก่อนก็เป็นผู้ชนะไปครับสำหรับในการแข่งขัน Best of Five ครับผู้ชมครับมาครับ โอ้โหตื่นเต้นไหมครับบอกตื่นเต้นไหมฮะอันนี้
อ่าเนี่ยครับก็คือต่างคนต่างมีเขาเรียกว่าตัวเต็งๆอยู่แล้วในแต่ละทีมนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนี่น่าติดตามจริงๆครับโอ้แต่ส่วนฝั่งของไรลักษณ์ก็ยังคงเล่นแผนปฏิบัติการรูปแบบเดิม
ครับ ต้องครับ โอ้โหแล้วเป็น
เออ Station A
station A เหล่านั้นโนสนโนแคร์บอกว่าอ้าวพี่พี่ไป A ผมมา B แล้วตรงนี้ฮะอ้าวก็ยืนมองหน้ากันไปเลยครับบอกนี้ฮะ
ครับ
สดจดจดจ้องจ้องกันไปเหมือนจะรอเวลาเหมือนเดิมหรือเปล่าครับตรงนี้ไรลักษณ์ฮะหรือว่าโนสนโนแคร์จะเลือกที่จะเปิดก่อนก็ต้องมารอติดตามนะคุณผู้ชมครับไปพร้อมๆกันเลยครับผมตรงนี้ ว่าววิเคราะห์นิดนึงว่าวคิดว่าวันนี้ลั่นไหมสำหรับพิก้ากับลูกเต๋า
ผมว่า
ต้องบอกแฟนคลับเขาเยอะนะแฟนคลับเขาเยอะนะลูกเต๋ากับพิก้านะวันนี้
ครับผมผมว่านะ
แล้วก็มีพี่ไผ่อีกอืมครับผม
ผมว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยโนสนเนี่ย ต้องจบเกมให้ไวครับ คือถ้าจบไม่ไวอ่ะผมว่าโดนไรลักแน่นอน
อืม เพราะอะไรครับว่าว
เพราะว่าไรลักเนี่ยเครื่องจะติดตามหลังครับผมไม่รู้จักเป็นอะไรครับเหมือนพินยาเลย
อืม ไม่รู้จักเป็นอะไรเนาะนะเออ
อ่าเหมือนพินยาเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือโนสนโนแคร์ต้องรีบปิดให้ไวที่สุด
ถ้าถ้าเหมือนถ้าเหมือนพิญญานี่คือโนสนโนแคร์ ตบพิญญาแล้วเข้ามาสู่รอบชิงรอบรองชนะเลิศนะว่าว
อ่าผมจำได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
และบอกให้นะครับว่าโนสนโนแคร์นี่ดีกีไม่ธรรมดาคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าสี่ทีมที่เข้ามาได้นี่ไม่หมูนะไม่หมูจริงๆนะคุณผู้ชมผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าการที่จะฟันฝ่ารอบ
ครับ
qualify มาถึงรอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทีมบอกเลยว่าไม่ง่ายคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ฟันฝ่ามันจะเหลือสี่ทีมคุณต้องไม่แพ้เลยว่าวต้องไม่แพ้เลยนะ เพื่อไปถึงรอบนี้ครับว่าวโอ้โหสุดยอดจริงทั้งสองทีมครับไม่ว่าจะเป็นไรลักษณ์แล้วก็โนสนโนแคร์ครับผู้ชมฮะ
ต้องครับ ครับ
รอรับชมนะครับว่าใครจะชนะก็บอกเลยว่ากำไรคนดูครับผู้ชมครับตรงนี้สนุกสนานครับผมมาครับรอรับชมครับ
อ่ะก็มีการสลับ สถานที่ครับสลับ station กันเล็กน้อยครับตรงนี้
ครับ
อย่าบอกนะว่าจะมาวัดกันช่วงกลาง fight อีกแล้วนะ time out นะ
ไม่ นั่นนะสิฮะไม่แน่ใจเหมือนกันมันก็ว่าวครับตรงนี้ก็ห้าสิบแปดวินาทีนะครับก็เหลือมานาทีนึงคุณผู้ชมฮะแต่อย่างที่บอกครับถ้ามีใครพลาดคนหนึ่งและได้สกอร์เดียวนี่คือชนะเลยนะว่าว
อ่าแค่
ในราวแรก
แค่มีใครตายคนเดียวเกมพลิกเลยนะ
เกมพลิกเลยฮะต้องบอกว่าถ้าไรลักไปหลุดหรือว่าโนสนโนแคร์มาหลุดนี่ก็บอกเลยครับว่าซวยครับไม่ได้ซวยธรรมดาครับว่าว
โอ้โห
โอ้ย ซวยเลยครับผม
ด้วยเลยครับผม
โอ้โหไม่ได้ใช้นานไม่ได้เล่นนานมุกนี้ก็ยังได้อยู่นะว่าวเนาะ
ครับ ได้เหมือนเดิมครับ
ครับผม
อ้าวก็อย่างไรก็ตามครับใน part ของโนสนเนาะโนสนต้องพยายามอย่าให้ไรลักษณ์ อยู่นานเกินไปนะถ้าไม่งั้นไรลักษณ์เครื่องติดแน่ๆ
ต้องปิดให้ไว
นะครับตอนนี้คือโนสนเนี่ยกำลังปล่อยให้ไรลักษณ์เนี่ยกำลัง
ครับ
warm เครื่องคือตอนนี้ไรลักษณ์เขากำลังเดินอยู่อุ่นเครื่องแบบสลับซ้ายเท้าซ้ายเท้าขวาสลับกันแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานอันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากเดินเขาจะเป็นวิ่ง
ครับผม อ่ะอุ่นเครื่อง แล้วสามสองหนึ่งมาฮะรวมตรงกลาง
เฮ้ยเอา
แล้วมาแล้วครับผมตอนนี้ภาพจับที่ดุ๊กครับผู้ชมฮะสำหรับไม้ครับตรงนี้ฟีดแรกจะตกเป็นของใครครับระหว่างโนสนโนแคร์แล้วโนสนโนแคร์เปิดทางฟอสไปได้ก่อนผู้ชมฮะแล้วดุ๊ก
โอ้โห
trade มาตอนนี้เป็นสองต่อสองผู้ชมครับผมตรงนี้โนสนโนแคร์ต้องทำยังไงฮะตรงนี้แล้วขึ้นนำมาแล้วโนสนโนแคร์สามต่อสองผู้ชมฮะไหลลักครับตรงนี้ต้องขาจังหวะในการแก้แล้วผู้ชมฮะและอย่างนี้ยังไงครับวันนี้มายืนให้บูธอยู่พิก้าครับตรงนี้มาแล้วครับไม้ปฏิหารพิก้าครับผมและไงครับบีโบสมาฟอสลุกขึ้นมาแล้วสำหรับพิก้าตรงนี้ผ่านจังหวะในการเล่นแล้วขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับโนสนโนแคร์หกต่อสี่คุณผู้ชมฮะและไงครับบีโบสตรงนี้พยายามจะชุบคริสโตเฟอร์อยู่แล้วพิก้าเอ้ยแล้วมาแล้วไลลักครับว่าวตรงนี้ครับมาพยายามปิดตัวชุบแล้วไมกี้เลสและฟอสวันครับนี้สิบเอ็ดต่อแปดแล้วครับผมตรงนี้อย่างที่บอกครับถ้าปิดช้ามันจะเป็นยังไงครับว่าวอย่างนี้ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว ช้าจะเหนื่อยทางด้านของโนโสโนเคเอาครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเร่งทำเกมต้องให้ไวที่สุดครับไม่งั้นซวยธรรมดาไม่ได้ต้องซวยสุดๆเนี่ยครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหแล้วตรงนี้ถีบมาฉลามถีบมาไมกี้ครับลงมาเล่นจังหวะได้ดีครับสวยสวยงามครับผู้ชมฮะโอ้โห แล้วไงครับฉลามแล้วไมกี้ครับรอถีบรอเล่นครับมันจะโอ้โหตรงนี้ภาพตัดไวเนาะภาคไม่ทันเลยว่าว
เออ
เดี๋ยวตัดคนนู่นที <laughs> ไม่รู้จะพากไงก่อน
นั่นแหละครับตาม ตามตากล้องไม่ทันฮะ
ใช่ครับผมโอ้โหแล้วฟอร์สวันหาจังหวะลงตรงนี้ฮะแล้วขึ้นนำมาแล้วเลยละครับสิบแปดต่อเก้าคุณผู้ชมฮะโอ้โห สอนชัยครับตอนนี้ฟอร์สวันก็ซ้ำอยู่แล้วซ้ำหายไปเรียบร้อยครับที่ผู้ชมโอ้โห
ครับผมผู้ชมครับเนี่ยฮะคือไร้ลักษณ์เขาเครื่องจะติดช้าครับผมแต่ติดแน่ๆติดอยู่แล้วฮะเครื่องฮะแต่เขาติดช้าแล้วคือทางด้านของโนโซโนแคร์ไปยืดให้เขาเล่นเนี่ยครับไร้ลักษณ์ชอบเลยสิครับแบบนี้ฮะ
อืมติด โอ้โหแล้วฟอร์สวันไม่เนี่ยแกอีโก้อย่างไหนครับตีเพื่อนตายที่ปล่อยคนอื่นชุบเลยฮะว่าวแกเดินตีอย่างเดียวเลยฮะแล้วลูกเต๋าครับตรงนี้ฮะเล่นกับฟอร์สวันครับตรงนี้ยังไงแล้วฟอร์สตีโอ้โหข้างหลังหัวนี่ยังไงฮะอ๋อเป็นดุ๊กตีฟอร์สไปฮะเอ้าไม่รู้แล้วใครตีใครครับโอ้โหตรงนี้
ครับ โอ้โห ก็
บอกว่า
ค่อนข้างที่จะห่างกันสิบกว่าคิวเลยครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะเรามารอดูครับว่าตอนนี้เหลือทางใครบ้างสำหรับทางฝั่งของโนสนโนแคร์คุณผู้ชมครับ รอโอ้โหแล้วโอ้โหแล้วฟอร์สวันเฮ้ย
เนี่ยโอ้โห หมายดักรอเลย
โอ้โห
อันนี้อันนี้คือกระโดดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคือเหมือน
แล้วแกยกรอฮะว่าวอย่างนี้ครับแล้วไฟแรกหรือว่าราวแรกชัยชนะตกเป็นทางฝั่งของ
รู้อยู่แล้วอ่ะ เออ ไร
รัก นะครับคิวตรงนี้สี่ สาม สอง หนึ่งมาครับผู้ชมฮะ โอเคครับตรงนี้ห้องมียังมีการ ดีเลย์เล็กน้อยครับว่าว ได้เล่นไหมฮะวันนี้ อ่ะมาแล้วครับผมมา สกอร์ลีกับเป็นศูนย์ต่อศูนย์อีกครั้งครับแล้วก็ไปยึดกันอีกเหมือนเดิมครับผู้ชมฮะ station คนละฝั่งหรือเปล่า แม่ไอ้รอบนี้เหมือนจะมาเอ้ยรอบนี้เอ้ย
อุ้ยอุ้ย ส่งมีส่งมีส่ง
ว้าวเหมือนจะได้เหมือนจะได้ดูรอบนี้ฮะอ่ะมาครับผมโอ้โหนึกว่าจะปล่อยโอ้นักพากย์หงำเหงือกอีกแล้วผู้ชมฮะมาครับผม รับชมในตัวเกมผู้ชมฮะบอกเลยว่าลั่นลั่นครับผม
ไปครับ เมื่อมันบรรจบให้ต้องมาเจอกันในฝั่งเดียวกันแบบนี้ เล่นกันยังไงดีครับ
ยังไงครับตรงนี้ก็จดจดจ้องจ้องนะคุณผู้ชมฮะยังไม่มีใครผีผามหรือยังไม่มีใครกล้าที่จะ แลกนะว่าวตรงนี้ครับพิกาดเอ็กปีโป้ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ก็หา position ในการเล่นอยู่เหมือนจะรอให้มือปืนยิงเปิดก่อนหรือเปล่าครับพิกาครับ เออ
ฟอสวันครับ ปืนครับจากบางรอนก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดครับตรงนี้ โล่งอย่างนี้เลยครับ
ครับผม ยังไงครับผม
อ่ะแล้วดูเหมือนจะ ค่อยๆสืบเท้าเข้าย่างกายอย่างใกล้ๆ
ค่อยๆไหลกันมานะว่าวครับอ่ะทั้งลูนครับตรงนี้ฮะแล้วก็ทางของฝั่งโนสนโนแคร์ครับเอาละมาเลยปืนจะเริ่มยิงเปิดแล้วผู้ชมมาแล้วฟอสวันวิ่งออกมาจากหลุมเมื่อว่าวครับตรงนี้ไม่แน่ใจจะฝังใครหรือเปล่าตรงนี้ฮะแล้วมาแล้วไม้ลงไม้แรกไม่มีใครเปิดเสียคิวแล้วมาแล้วฟอสวันเปิดครับตรงนี้พิสูจน์เทรดเพื่อไปก่อนครับไปลักขึ้นนำมาก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะผู้ชมฮะและไงครับโนสนโนแคร์จะเปิดฟีดหรือเปิดสกอร์ตามมาได้ไหมสกอร์ยังไม่ไหลนะครับว่ายังอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์อยู่นะครับผู้ชมฮะและยังไงครับบูทซ้ายบูทขวามาไหนโตตีหัวทางล็อกลีไปแล้วฟอนวันท่าทางแรกตามไปครับตอนที่สามต่อหนึ่ง
โอ้โห
สี่ต่อหนึ่งแล้วฟอนวันเก็บอีกหนึ่งนะนนนี่เก็บมาต่อรีไวก็เจ็ดต่อหนึ่งครับผู้ชมฮะตอนนี้ไรลักขึ้นนำอย่างต่อเนื่องครับผู้ชมแล้วมาเทรดฟอนวันเอ้ยตีใครก็ตายคุณผู้ชมฮะเอ้ยตีดุกตีพังเลยครับแล้วฟอนวิ่งแบบโอ้โหเพื่อนตายฟอนบอกขอเล่นก่อนตรงนี้ฮะกลัวไม่ได้เล่นครับสำหรับน้องฟอนคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
ตีพังเลยฮะ
ไปตอนนี้หม้อแกงครับเหลือคนสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับแบบนี้ ยังเหลือลูกเต๋าครับผมไม้เมืองพิจิตรครับยังไงฟอสวันขอซ้ำร้อยได้ไหมลุกมาแบบนี้โอ้โหโดนยิงกดคู่ครับเบ้งตัวสั่นนะเมื่อกี้ตัวสั่นนะไม่ได้โดนยิงกดคู่ครับมีปืนคนเดียวเราเรียบร้อยครับฟอสวันเอาให้ครับแล้วคนสุดท้ายไปอย่างหม้อแกงยังไงโอ้ดุกก็อยากเล่นครับเอา
โอ้โห ใช่ครับโอ้โห เอาเลยครับผมตรงนี้ฮะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วโอ้โหโอ้โห
ไปออกมาตัวเซตัวอะไรโอ้โหถ้าอยู่รอดก็สุดยอดแล้วครับ
โอ้โหเอออยู่รอดก็เกินไปครับคุณผู้ชมฮะและว้าวพูดดีกว่าครับผมชัยชนะรอบที่สองตกเป็นของทีมอะไรฮะ
ไร
รักโอ้โหจะเปลี่ยนบทก็ไม่บอกเลยเนาะปกติเรามาบทนี้ตลอดเลยเนาะ
รักครับผม <laughs> ไปสูงไงสูงไงตอนนี้มาสั้นไงอ่า
เออ บทจะเหนื่อยก็เหนื่อยตัดไปเลยเนาะอ่ะสองทีเกมนี้เป็นใครยังไงบ้างครับว่าวครับผม
ครับ ก็เป็นฟอสวันครับผมคิวสิบห้าเดทหนึ่งครับแล้วก็ชุบครับผมเป็นนูรูนครับคิวศูนย์เดทหนึ่งรีไวสิบนั่นเองครับผม ไปสกอร์ก็เป็น สองศูนย์ ครับไรลักต้องการอีกหนึ่งสกอร์เพื่อจบเกมนะส่วนโนสนโอเคครับต้องการอีกสามแต้มครับผมเพื่อเอาชัยชนะไรลักและเข้ารอบต่อไปแทนนั่นเองครับ
ท้ายพายุอาจจะมีให้เห็นว่าวเป็นไปได้นะ ก็ต้องรอรับชมคุณผู้ชมฮะว่าจะเป็นยังไงครับผมตรงนี้ฮะมาฮะ โอเคครับระหว่างโนสนโนแคร์และไร้รักครับคุณผู้ชม สามวิธีครับก่อนเริ่มเกมแข่งขันครับผมยังเป็นไร้ลักษณ์นะครับที่ขึ้นนำอยู่สองต่อศูนย์แล้วก็เป็นทางฝั่งสีแดงครับและโนสนโนแคร์เป็นทางฝั่งสีน้ำเงินทางฝั่งขวามือครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ ครับ อ้าวอยู่ครับยังไงฮะ โนสนโนแคร์ตัดสินใจจะเล่นแบบไหนครับตอนนี้ เพราะว่าโดนไปแล้วสองถึงต่อสองต่อศูนย์นะครับ คือถ้าตัดสินใจ พลาดไปยังเล่นแบบเดิมอีกก็ต้องบอกเลยว่าเสร็จไล่ลักแน่นอนนะครับผมนี่ฮะแล้วรอบนี้ครับเลยตัดสินใจมาบุกบ้างครับเออดูเหมือนว่าจะต้องแบบฟอสเต็มแรงนะ
ถูกต้องครับ
เออมัวแต่ตั้งรับแล้วเนี่ยจะโดนไล่ลักเขาตั้งสติทันเกินไปครับ อ้าวก็ต้องรอดูครับผู้ชมครับ ภาพจะออกมาแบบไหนครับผม รอบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าฝีมือก็ไม่ธรรมดาครับเข้ารอบมาสี่ทีมสุดท้ายอ่ะ
ถูกต้องว้าวอย่างนี้อย่างอย่าง
เจอทั้งหมดฝ่าฟันมากี่ทีมอะฮะ
อย่างที่บอกครับว่าไม่มีทีมไหนหมูเลยครับที่เข้ามาตรงนี้คือทุกทีมเก่งจริงครับอาจจะด้วย timing หรือจังหวะนะอย่างฝั่งโนสนโนแคร์นี่คือเห็นที่ไรลักษณ์ชนะสองศูนย์นี่ไม่ได้บอกว่าเขาหมูหรือว่าเขาเล่นไม่ดีนะว่าวอาจจะเป็น timing ครับที่จังหวะหรืออะไรต่างๆนะ
ครับ
skill play บอกเลยว่าไม่ได้ต่างกันหรอกครับว่าวการที่เข้ามาถึงรอบนี้ได้คือทุกคนต้องมีการฝึกฝนแล้วก็ ทำอยู่เขาเรียกหมั่นซ้อมอยู่เป็นประจำนะว่าวเนาะใช่ครับ
อืม
มาครับแล้วมาแล้วคุณผู้ชมฮะเราวิ่งใส่แล้วครับมอแกมอแกครับวันนี้ฮะแล้วฟีดแรกตรงไปแล้วครับฟอสวันเปิดอีกแล้วครับว่าวเอ้ยแล้วชาลีโดนเทรดไปโดนจะพิกก้าครับพิกก้ามาลั่นแล้วครับว่าวฮะไม้ปฏิหารของฝั่งของโนสนโนแคร์คุณผู้ชมฮะแล้วยังไงครับพิกก้าตรงนี้จะมีคิวที่สามเอาไว้เห็นไหมแล้วฟอสวันเทรดไปก่อนไอโตเทรดตามไปอีกทีครับคุณผู้ชมแล้วไงครับดุกก็เทรดมาอย่างต่อเนื่องละห้าต่อห้าแล้วบอกเลยครับเหมือนจะเทรดเพื่อนไปเยอะในโตเทรดดุกมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมยังไงฮะไร้ลักเหมือนอาการจะไม่ค่อยดีอะโนสนโนแคร์บอกเลยว่าพิก้าก็เทรดเพื่อนแล้วผู้ชมฮะตรงนี้มารีตรง
ครับ
reset กันใหม่แล้วมือปืนทั้งสองฝั่งก็พยายามหา position ในการเล่นกันอยู่แล้วไงหกต่อหกและชาลีครับเหมือนจะมาหมกแล้วพิก้าเฮ้ยว้าวลั่นอีกแล้วครับพิก้าครับมาแล้วครับบอกเลยไม้คนนี้ไม่ธรรมดาครับหรือว่าไม้เมืองพิจิตรครับเฮ้ยมันลูกเต๋าไหม
อืมลูกเต๋าลูกเต๋าครับลูกเต๋า
อ๋อขออภัยขออภัยขออภัยครับขออภัยแม่ตอนนี้มาหูโดนต่อยจน
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ยังไม่ตายนะว่าวครับพิก้าครับเหมือนจะโดดทิ้งมาก่อนครับผมตรงนี้ครับไลลักครับขึ้นนำมาสิบเอ็ดต่อแปดครับต้องมารอดูครับว่าพิก้าหรือทางฝั่งของทางโนสนโนแคร์จะแก้เกมยังไงครับคุณผู้ชมโอ้โห
ครับปีกาก็โอ้ยสุนเหลือเกินเลือดจะหมดตัวแล้วครับแบบนี้ครับโอ้ต้องนอนทิ้งตัวปั๊มยาก่อนครับ
ครับ
นี่ฮะดุกลีก็ยังออนไฟเหมือนเดิม
มาแล้วครับวง วงนัวตัวเหม็นนะตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราฟอสไปเก็บทางพิก้าเรียบร้อยครับ
ฮะ
วงนัววงนัวว่าวมันเป็นมันเป็นคำสร้อยคำสร้อยวงนัวตัวเหม็นวงนัวตัวเหม็นครับ
ครับ ครับดุกลีครับโอ้ยเหวี่ยงมา
ยังไงครับวันนี้ดุกลีครับโอ้โห
พื้นที่ไม่พอนะ เนี่ยโอ้โดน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 อยู่แต่ว่า
ได้ไหมครับ โดนอยู่ไหมฮะอันนี้
อ่าโดนอยู่แต่มันแยกตกครับอ่าแต่เรียบร้อยครับผม โอ้โหจบเกมครับ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ชัยชนะตกเป็นของทีม ไร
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 รัก
โอ้โหมาดูคิวครับผู้ชมครับ
โอ้โห
Frost วันครับผมคิวยี่สิบสองคิวเดสสองรีไวท์หนึ่งครับผมส่วนด้านของการชุบครับเป็นด้านของรูนครับศูนย์ตายหนึ่ง
ครับผม
ชุบไปถึงสิบสามครับผมส่งทีมเข้าสู่รอบต่อไปนั่นเองครับ ที่กับผู้ชนะครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าโนสนโนแคร์ก็ยังไม่ได้ตกรอบนะว่าวครับยังไงต้องไปชิงที่สามกับทางฝั่งของเทียครับสักครู่เดียวไม่นานเกินรอครับห้านาทีครับให้ทางฝั่งของเทียและก็
อ่า พร้อมให้เรียบร้อย
โนสนโนแคร์นะครับได้เข้ามาเตรียมตัวหรือว่า standby ในห้องแข่งกันสักครู่นะคุณผู้ชมครับพักกันสักครู่เดียวครับแล้วกลับมาพบกันในราวที่สามหรือว่ารอบ final ครับผมสักครู่เดียวครับ
ครับผม